สนับสนุนโดย ดัชชี่ไทยละมุน หอมอร่อยแบบไทยได้ประโยชน์
สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะ อากาศหนาวหนาวแบบนี้มื้อเย็นคุณผู้ชมกินอะไรกันคะ นี่เลยที่อำเภอโพตากจังหวัดหนองคาย จัดการแข่งขันกินหมูกระทะ ทีมหนึ่งมีสองคนค่ะ หมูกระทะ <laughs> สองกิโลกรัม ผักอีกห้าร้อยกรัมกำหนดเวลาไว้ที่ สี่สิบห้า นาที ทีมไหนกินหมดก่อนชนะไปเลย สาม สอง หนึ่ง เริ่ม โอ้โห โอ้โห เท เทลงเตา หมด หมดจาน เอามันสุกไหม มันอันตรายนะ มันต้องสุกนะคะ หมูเนี่ย เข้าใจว่ารีบ ผ่านไปสักพัก เริ่มไม่รีบ มันเริ่มช้าลง อ๋อ สงสัยจะอิ่ม กองเชียร์ก็เชียร์แล้วเชียร์เล่า ผู้เข้าแข่งขันก็อิ่มกินแทบไม่ลงตอนนี้อยู่แถวคอแล้ว จุกอยู่แถวคอแล้วเนี่ย จบการแข่งขันแชมป์เก่าเมื่อปีที่แล้ว รักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ได้ อู้ยสุดยอดจริงๆค่ะ ส่วนเรื่องต่อมาเมื่อบ้านอยู่ท่ามกลางธรรมชาติมาก มากขนาดที่ว่าบางทีช้างก็เดินมาหา โอ้โหหมาบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราก็เจ้าถิ่นเราก็พร้อมบวกตลอด วิ่งไล่ช้าง วิ่งใส่กันทั้งวัน กลางวันกลางคืนไม่ได้ดูตัวเลย หมาตัวเองเนี่ย ตัวเท่าเมี่ยง ตัวเท่าเมี่ยง ไม่รู้จะเอ็นดูใครระหว่างน้องช้างหรือว่าน้องหมานะคะ ส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายใกล้จะเทศกาลคริสต์มาสแล้วค่ะ หลายพื้นที่ก็ประดับตกแต่งไฟสวยงาม บางที่ทำดีทำถึงทำเกินลงใต้ไปที่จังหวัดกระบี่ค่ะ ตอนนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในตัวเมืองก็จะประหลาดใจกันหน่อยเพราะนี่ค่ะเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์คุณผู้ชม มนุษย์โบราณที่อยู่ตามถนนในเขตเทศบาลสวมชุดซานตาคลอสอยากจะให้เข้ากับบรรยากาศเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึง นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่ถ่ายรูปกันไม่ขาดสายนะคะ ไม่แน่ใจเคยเห็นซานตาคลอสเวอร์ชันนี้หรือเปล่า เรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาให้กับคนที่ได้เห็น ไม่รู้ว่าจะขำหรือจะหลอนอะไรจะเกิดขึ้นก่อนเอ่ย
Wow.
เจอตอนกลางคืนบรรยากาศมันก็จะหลอนนิดหนึ่งนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ